แน่นอนอย่าก่อนสิมีลกูกต้องแบบนีมีบ้านเป็นของตัวเองเหมือนบอกแต่ว่าอยู่ต้าระเหศนแล้วสวัยดีสบัสดีเ้อทุกคนมาเมืนน่อวามาเจอกับสาวติก๊กซองสบายฝรั่งเศสอีกแล้วทุกคนมื่อวทักทายสบายดีทุกคนนะจากประเทศฝรั่งเศสตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโ <c oughs> มงป้ายปกติเจ็ดโมงป่ายแล้ว,วติ๊กตรงอันเอาลูกขึ้นไปนอนแล้วแต่ว่ามือน,นี้เราแบบหักกระลุกหนอกมาสารเแบบมื่อนี้เป็นมือวันพูดลูกสายฝากเฮ่ยนเราเลยพากันไปออกไปหนอกแล้วแบบ ไปเที่ยวแด่ว่สันสัก้เมื่อทุกคนละก็ลูกสาวนอนอยู่ในรถตื่นตอนห้าโมงครึง่งแบโอเคตอนนี้ซาติกกาลังอันแกะกุ้งซีเฮตตมยั่มาสันสักทุกคนอยู่ต่างประเทศบางทีอันคนอื่นอยู่ต่างประเทศโบคือซาติก <c oughs> แต่ว่าตั้งแต่ซาติกมาอยู่ต่างประเทศได้กินแต่กุ้งแบบนี้ส่วนลายบบได้กินกุ้งสดซาติกจื่อว่าได้กินอันกุ้งสดเทือนึงโบอตอนยู่ฮานอาหารไปกินกับพบปูเมยา่าเออแล้วก็เทือเดียวฮัลหลตตั้งแต่มายูฝรั่งเศสเกือบห้าปีแล้วล้ะก็น้องนั้นกินกบบุ้ แบบนี้ก็ถือว่ามันสดอยูส่สั้นๆเพราะเขาเอาไปลวกเรามาขายเออนั่นแหละก็เลยเห็ดตม้มยำเห็ดย่างก็ใส่ใต่กุ้งแบบนี้เนะี่ยแต่ส่วนใหญ่สาติ๊กมักซื้อแบบนี้แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละอ้าวมือน,นี้อันสาติ๊กสีมาเห็ดตม้มยำให้พว่ะสั้นๆตอนนี้เควินกำลังไปซื้ออันนี้อย่างอ่าซื้อวิปปิ้งครีมกับมังนาวสาติก๊กเพราะว่าตม้มยำซูตรสาติก๊กเราต้องใ <laughs> ส่วิปปิ้งครีมเออเควินมักให้มักว่าสาวติกเห็ดอันนี้ ลูกสาวก็ยังไปยังมาเนี่ยกลกวแต่ก็ถือว่าโอเคสติก็เลยแบบไม่เห็นลิดวิโด้ลงมกับทุกคนเนาะก็คือว่ามีประเด็นมาว้าสู่ทุกคนฝังมาสั่นๆบุตรองอันซีวอลซีว้าไปพร้อมแล้วก็แกะกลุ้งไปพร้อมมันจะบูเซียเวลาาันๆก็หันแหลกกับมือนี้ก็คือว่ามีอย่าง มีบางคนแล้วมาคอมเมนต์อยู่ facebook สติกว่าอันหรือว่ามีมู่สันส่ามู่สติกหลายคนก็เป็นคือการว่าถามสติกว่าเป็นยังอ่าโบมีบานแล้วโบมีบานแล้วคือเอารูกกับสีนี้นเป็นยังยังโบได้มีบานไปของตัวเองแต่คือเอาลูกสองคนสติกก็เลยยักมาเวว่าสันส่าก็คือแบบอ่าเมื่อก่อนต้องว่าย้อนไปว่าแล้วมันต้องย้อนเออเมื่อก่อนที่ตอนที่สติกยังอยู่ลาวตอนที่สติกยัง กำลังเติบโตกำลังเป็นวัยรุ่นมาสัญญาทุกคนซาติก,ก็มีความคิดอยู่ว่าต้องมีบานกนมีบานกรและจังคิดมีลูกเราวบานั่นละหลังจากที่ซาติกเดมันอยู่ประเทศฝรั่งเศสเราแ,แบบความคิดของซาติก,กเปลี่ยนอะสินะทุกคนแบบมันมาเห็นว่าบานมันโบสาคัญคอะสินะเออมันเหตุเพราะว่าทุกคนอยู่ประเทศฝรั่งเศสมันเป็นจังสาระอีกอย่างั่นแหละอยู่ประเทศฝรั่งเศสแบบ จกักเปอร์เซ็นเติกบกาฟันหองอบกาการันตีว่าคนฝรั่งเศสจกศัจกปเปอร์เซ็นหึงบุตีบ่มีบ้านที่เขาเจะอาศ,ศัยอยู่อพาร์ตเมนต์วาสันซาอะไรก็คือมือน,นี้สติสิมา,าวในส่วนของสาวติกวาสันซาเป็นอย่างบ่มีบ้านจึงมีรู้สําหรับสาวติกอะความคิดมาเปลี่ยนตั้งแต่มาอยู่ประเทศฝรั่งเศสท่านแหละทำาอีสติกะก็กวนผัวอยู่ได้ยังมีบา้านยังมีบ้านยังมีบ้านแล้วบบบนี้แล่อยู่ไปอยู่มาเล้อแบบเฮาเห็นชีวิตการเป็นอยู่เฮาเห็นแบบเฮาอยู่กับความเป็นจริงวาสันซา มีบ้านแล้วมีค่าใช้ใจ่ายหลายทุกคนเลยคนที่มีบ้านอยู่ต่างประเทศแล้วมีค่าใช้ใจ่ายหลายโบพาซีเป็นอันภาซีที่ดินภาซีที่ยัา่าศั่ทุกอย่างแล้วมันได้เสียพาซีเมืสะสะ่อสรุปรวมแล้วก็คือมันได้เสียเงินหลายมาสั่นๆโบพาซีเป็นรายเดือนรายปีทุกคนเออก <c oughs> สอลูกชายเบเงินกระตุนเออ่ันแหละก็คือว่าซติกเธอตอนนี้สติกบริมีปัญหาแล้วมีอ่ามีบ,าบ้านบบมีบ้านก็นมีลูกได้เพราะว่าโอเคเ่า ถึงบ้านสีบกกว้างแม่นยูตอนที่ซาติกยวอนอพาร์ตเมนท์ทำอิดละทุกคนแบบบานน้อยๆนะเป็นแบบสำหรับครูโซะสิเนแบบตอนนั้นล้วซาติกกับแมนยูเม่นมารูล้ก็บลอกหัวซอกอพาร์ตเมนต์ไม่ซอกถ้าพี่ซาติกก็บล็กัวซอกบ้านแต่ทุกคนมันยากซอกยากแท้ซอกยากมากถ้าให้รัดสวยสินะรัดสวยสิแห้งยากทุกคนมันไปอยู่ในลีจักปีสองปีสามปีเมนกับบุได้เออเพราะว่าคนฝรั่งเศสจังสรรทุกคนเขาจะซอกอ่า สองอันที่อยู่อาศัยสิแบบบางที่มันก็มีห้างหน่วยงานสวยในสวยเหลือมันเข้าไปในลีนให้รัฐบาลสวยสิแล้วมันก็ได้ใช้เวลาโดนได้แต่ว่าตอนนี้สติตแบบบกคิดและเรื่องบ้านทุกคนสติตมีความสุขแบบนี้อัสสรนสรถเงว่าซีบูมีบ้านบูมีอย่างกระยาแต่ว่ามันมีความสุขก่อนสัญญพันเมนสิก็ถือว่าโอเคเลยถือว่าโอเคแหะเฮายากเอาลูกไปลิ้นอันส่วนเขาก็ไปมีส่วนสาธารณะให้ล้นอัสสรัสรานประมาณนั้น นั่นแหละแล้วก็แบบเต่นระทึอแล้วลมกับมูอยู่หล่วแล้วเขาจะมาถามแบบลมกันก็ถามว่าเป็นอะไรเอาคว้ลระบบมีลูกละโบเอาลูกละโบเขาจะว่าโอ้บ่มีบ้านบ่เอาบ่มีบ้านบ่เอาอันนั้นก็เม่นอันนั้นก็เคยเป็นความคิดของเสาติ๊กอยู่ทุกคนเป็นความคิดเมื่อก่อนสันสัตว์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วก็คือว่าในเสาติ๊กกับบูฮูสีอธิบายจังใดเนาะแบบถ้าเธอ้มาเสาติ๊กเสียอธิบายไปถ้าทุกคนแบบบูได้มาอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมคือเสาติ๊กเสาทุกคนก็สิบ่เข้าใจว่าสันสัตื์นั่นแหละ ถ้าเหาบรามาประสบตัวจริงเขากับโบหูแต่ว่าตอนนี้ฉลสติกบานบริคิดนะทุกคนบริคิดบางทีอนาคตสียายไปอยู่ลาวสิกับโบหูคือกันบบหูคือกันแต่ว่าตอนนี้ลูกของสติกเหียนอยู่พีสิในสติกแน่นอนกต็ต้องยังอยู่พีโดนที่พูนากอนลูกสีไใดอันเนียงแต่อายุสาวปีสิบแปดปีโอ้ยังโดนทุกคนเอ้ยแล้วก็บางทีกระสิขยับขยายไปอยู่อาพาร์ตเมนต์ใหญ่กว่าเกา่า แต่ว่าสำหรับสถิติลมกับผัวเราสีบอแล้วถ้าบได้บ้านสีบยายจากบอนนี้ว่สาสาระเพราะว่าบอนนี้เราจะของพันเมนใจดีทุกคนใจดีใจดีแปลว่าใจดีเราบเราแบบบมากวนว่สาสาระใจดีแบบแบบนี้แหละมันอยู่แบบเพื่อนบ้านเจอมีเพื่อนบ้านที่หน้าหักอ่สิก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าทุกคนมาอยู่ต่างประเทศทุกคนสิเข้าใจว่าบบจำเป็นต้องมีบ้านทุกคนเอ้ย พอคนตามประเดศเขาบ่อใดอัน,นันบ่อใดอ้วดบ่อใดโกกันนะส่วนหลายเขาจะบอยัางมีบ้านดอกบางคนโอเคคนที่วัยรุ่นนะสิที่เขาสมมติพ่อแม่เขาจะตายสิแล้วเขาจะได้บ้านเขาก็ขายเขาจะบ่ออาดอกบ้านเพราะมันเสียภาษีแพงเออบอ่มีไพดอกสีอ่นานบ้านนะส่วนหลายเขาจะอยู่อพาร์ตเมนต์คือดิสัติเคยว่าคนที่เขาจะมีบ้านส่วนใหเป็นคนที่อ่าคนที่มีอายุสิคนที่มีบำนานคนวัยรุ่นเนะ่บยบ่คนแบบ ครอบสะติก็เป็นครอบครัวรุ่นที่สร้างตัวใหม่สิน่ะเออี่เียอตักดูกนขนมมาสิ บานเห่าละแบบโอเคอยู่บ้านเห่ากับส่วนลหยเนาะโอเคมีบานมีอ้วดกันนะสินะเออถือบานอ้วดกันแต่ยู่พีบอล้ถือว่ามีความสุข้วแบบนี้แบบถ้าว่าโอเคมีบานขึ้นไปขึ้นมากัถ้าบางทีถ้าอยู่ลาก่อน่าจะมีบานแล้วเออถ้าสติงยังอยู่หลาก็น่าจะมีบานแล้วทุกคนเลยแต่ว่าโบเป็นอย่างเนาะเมื่อก่อนเคยคิดอยู่เพราะว่าคือว่าแต่เมื่อก่อนยังโบได้เปลี่ยนหลายยังแบบยังโบได้มีความคิดลายถือว่าสันสัก ก็คือที่สติกวาอะไรต่างแต่ที่สติกมาอยู่ต่างประเทศและสติกความคิดเปลี่ยนไปหลายเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็แบบผู้ใหญ่กว่าวสันสเออแบบก็โอเคหั่นแหละโบจําเป็นตรงมีบ้านแล้วทุกคนการสติเข้าใจอยู่ได้สภาเแวนลมอยู่ลแล้วมันแม่มันบบคือกันเนี่ยอยู่ลาวเฮาโอเคแจ้งงานเราโอเคบางทีได้ไปอยู่กับพ่อเฮาพ่อแม่เฮาหรือว่าพู้ผู้แม่่าสิีแน่นอน ก่อนสิมีลูกต้องแบบยี้มีบ้านเป็นของตัวเองเหมือนบอกแต่ว่าอยู่ต่างประเทศแล้วเขาจะแบบโบได้โบได้ไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่น่ะทุกคนมันอยู่ไผ่อยู่มันน่ะสิแล้วมันก็เลยสะดวกสบายหลายอย่างว่ะส่วนซามันโบต้องไปเกรงใจไผ่อยู่บ้านไผ่บ้านมันอืมส่วนลายก็คือว่าเดี๋ยวจะต้องทะเลส่วนลายโบได้มีปัญหาไม่ยากกับลูกไผ่แกนิชเดซองลงมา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 ทุกสายดื้อเหรอเดสสงอ่ะต้องส่งกกนิชอ่ะต้องส่งแกนิช เฉลนนี่อ่ต้โซเลมันเด็กติชาลูกสายบอกฟังอย่างทุกคนเอ้ยอุกใแกกับลูกสายอืมนั่นแล้วแต่ว่าสาติกกับโบก,กาแบบติอย่างวะอันนี้เป็นความคิดของสติกนะเรื่องมีบานโบมีบานว่าสันซะกัมแอนยูเมื่อก่อนสติกก็ยังมีความคิดที่แบบเอ่อคือคนที่ถามสาติกนะโบโบมีบานโบยยกได้ลูกแต่ว่าสมัยนี้สบายละสมัยนี้ นแหละเต้องมีบ้านดอกถ้าให้ยังให้รู้ลิล้นก็นอยู่พีหละอยู่ต่างประเทศยูต่างประเทศมันก็นมีส่วนให้ลิน้นส่วนสถานะให้ลิ้น่าสั้นซะส่วนหลายยูต่างประเทศเขาเจะอย่างบุษม,มุหูสีเบาทุกคนเอ้เบาไปกันคือเก่าแหละประมาณนี้จัดอยู่โลกติดลืมให้ทุกคนเบิง่งยิ้ส่ สติกเอาอันทุกอย่างทีมแล้วลืมให้เบิง้งจัดโตเบิง้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสี่โตแต่เบิ้งสติกสิไปเบิง้งทีมงามาจัดอยัดอรไม่มยังบริยังยังบริษทีมกองทีมงานนี่เดสิบสี่โตทุกคนกรุงสิบสี่โตราคาเท่าไรเท่าไร ห้ายูโรเออแมนบอกห้ายูโรเออสิบสี่ตัวสิบสี่ตัวเลยห้าสิบพันเมนบอกก็โอเคแลเอ้ยโบอิ่มดอกแี่หมดแต่เห็ดต้มยำกินจังเลียนได้กินทั้งผัวทั้งเมียท่านเซาติกันเห็ดน้ำจิ้มซีฟูดซิมีแต่เซาติกกินคนเดียวโบยากเห็นแก่ตัวเกินไปว่าสั้น หั่นแหละทุกคนนั่นก็เป็นความคิดของสติกเลยทุกคนบอตรงแบบบอตองถือสาสติกสติกมาบาสู่ทุกคนฟังซื้อเพราะว่ามีมูอลไยคนมาบาสติกลงกับมูบ่นนเขาจะแบบบอไดนานดอกแต่เขาจสติกละถามเขาจว่า,อาโอ้เป็นอะไรบอเอาลูกเธอบอสิเนี่เป็นอะไรบอเอาลูคนที่สองเธอบอสิแล้วเขาจะวา่าถ้าบอม่มีบ้านบาอเอายังบอม่มีบ้านสิเนี่สติกเลยยัางมาบากสู่ทุกคนฟังแบบบางทีอันนี้น่าจะเป็นความแตกต่างของคนที่ใดมาอาศัยอยู่ต่างประเทศแบบสติกเป็นต้นที่แบบมีความคิดที่เปลี่ยนไปว่าสาไทยทุกคนหั่น ก็แต่ว่าสาติสาติเข้าใจอยู่ได้ทุกคนเข้าใจอยู่คนที่อาศัยอยู่อยู่บ้านเห่าแหละเนอะบ้านเฮาแบบก็คือว่าอยู่กับพ่อกับแม่สิในแบบแบบแค่ยังโบยักบ้าน,นสิในะมันก็แบบอืมมันก็ยากนอยนึงอ่ะจิงจังแต่ว่าสมมุนีกัอยู่เล่าเหากา็โอเคแหละที่เนอะก,ก็เห็นแบบมีอพัร์์เมนมีอย่างอย่างสิบางคนกเช่าห้องอยู่สิแน้วก็โอเคอยู่เออฮั่นแหละทุกคนบ่จําเป็นต้องมีบ้าน้ะทุกคนแต่แบบสาติ ตอนนี้แล้วมีความสุขดีดีทุกคนตลกเมื่อกี้แล้วไปฟองเซียเออบอได้เข้าไปไหนเออยานแบบคือว่าถ้าเข้าไปแล้วสติกเอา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 แล้วทุกคนแป๊บก็เลยโอเคตาชิงจะโอเคยาวบอเขาหลยจะไปเอาคอยสักอันมีแต่อันน้ำจิ้มอย่างน้ำซอสน้ำซอสหวานน้ำจิม้มมันแหนมกับอันนี้กับเ็ดสนุนดำพี่เบจะสี่เบเบอันต้งปลาปลามากอ่อนบ่ถ้าปลปมาก่อนบ่ มางานสบายดีกับแม่กันก็สบายดีกับสบายดีเลยสบายดีคนรอเลยเอ้สบายดีเลยสบายดีเนี่เบ๊เบ๊ะข่กลางอีซิเซกิซ่าสบายดีสบายดีสอายดอ้าวไฮไละ์สำหรับกินนิสติกต้องไปก็ลูกกำลังกวนกุกคนละสิไปเห็ดอาหารให้พวกกินวันนี้เห็ดตุ้มยำบ่มีอย่างไรเนาะตุ้มยำก็เป็นแบบอาหารที่แบบว่ากินสตาร์ทเป็นอะไรนี่ยังวะ เอพิทาเซอร์มาเป็นอาหารแหล่งงามย่อยเจอเเป็นอาหารกินลิ้นทำอิดมาสัสสัสประมาณนั้นนะเขาบอกหูสติ๊กน่มหูเซียนอย่างอีกเคลียทำอิดแต่บางคือว่าเซียพิซซ่าบ้าเอาสำหรับวันนี้ไปก็เดินมาว่าให้ฟังจังสัรคซื้ออันนี้ก็เป็นแบบย้ำมาว่าสู่คนฟังว่าเป็นอย่างอ่าจึงมีลูกทั้งทั้งที่บ่มีบาดว่าสัสสเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย